ถึงบ้านแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ มายังไม่คุยมากนะวันนี้มา Good night เฉยๆทำไมแต่อ่านคอมเมนต์ไม่ได้ มีคนคอมเมนต์มายัง คิดถึงพี่เจมากๆคิดถึงเหมือนกันครับ เฮ้ยคิดถึงเหมือนกัน กลับไปมาหาหน่อยสิ เตมีงานวันไหนบ้าง เมื่อไหร่จะกลับก่อนดีกว่า นี่อยู่เชียงใหม่มาเยอะมากละเอ้ยอยู่เชียงใหม่มานานมากเลยอะแต่อยู่มาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะแต่คนอื่นมาก่อนเด็กนะ นี่แต่ถือว่ามาช้าเพราะเต้มีถ่ายแบบถ่ายหมาเห่าแต่ก็บินมาถ่ายเรื่องนี้ต่อเลย กลับไปก็น่าจะต้องไปถ่ายหมาเห่าต่อ ทุกคนสบายดีไหม สบายดีไหมครับ ว่ามีดนตรี background ด้วยอะของของของใครอะ นี่นะครับแต่ขอปิด เสียงก่อน อ่าไม่ใช่โอเคไม่ต่อ กินไฮตี้มาอร่อยไหมอร่อยครับ เหมือนกรุงเทพอะ กินข้าวย่างเหนื่อยไหมครับเพิ่งกินมาเลยครับ เหนื่อยไหมอืมนิดหน่อยมีคนเหนื่อยกว่าเตอะ ตูน่าจะเหนื่อยกว่า สวัสดีพี่เต้หนูย้อมผมอยู่พี่ทำอะไรพี่เต้คุยกับหนูยังไง ย้อมสีอะไรครับ ซื้อติ๊กฟ้ามาแล้วเห็นแล้วครับ ยังพูดไทยยุคปัจจุบันได้อยู่ไหม บ่ได้เจ้า บ่ได้เจ้า คิดถึงคนที่ฉันคิดถึงเหมือนกัน โหมาเนี่ยเตแบบ กินเยอะมากแต่ว่าไม่ค่อย เฮ้ยแต่แต่ก็ไม่ได้ลงพุงเลยนะเพราะฟิตเนสออกกำลังแต่ก็ออกกำลังกายเยอะก็เลยแบบ ก็ firm อยู่นะเอาดี firm กว่าตอนหมาถ่ายหมาเห่าอ่ะแล้วถ่ายหมาเห่าถอดเสื้อไปแล้วตอนนั้นไม่ค่อย firm เลย อยากถ่ายใหม่บอกพี่โจ้ให้หน่อยได้ไหม รอไปเติมวันที่สามเอ็ดได้ครับเดี๋ยวเจอกันนะสามเอ็ดถึงพี่จะยังไม่รู้ว่ามีอะไรก็ตามสามเอ็ดมีงานอะไรวะคิดถึงจารินทราคิดถึงเหมือนกันครับชาวอาราวีสบายดีเจ้าแผนกับกทมยังไม่มีเลยครับเดือนหน้าเลยไหมแต่มาเชียงใหม่ครั้งนี้แต่ค่อยเล่าสนุกมากเลยอะไม่ไม่สนุกมากหมายถึงว่ามันก็ปกติแต่มาเชียงใหม่แต่ไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวอะไรหมายถึงไม่ค่อยได้อยู่นอกบ้านเยอะขนาดเนี้ยไม่ค่อย